แซ่บแล้ววะ
แล้วอยากให้แล้วจนบ่นั่งเทิงๆมานั่งอยู่
อืม เดี๋ยวให้เนาะ
นี่จะเคยคำปั้นแล้วกี่
ยอม เนาะคือว่าซั่นว่าซั่น
เกือบได้บ่เสียงเกือบเกือบ
เนาะ
บ่ดอกเอ้ย
ไงล่าง
ข้อยก็ย้านคือกันเด้อซะ
แล้วยกเตียงข่อยก็บ่เสียนั่งยังยกได้อะผู้เดียวแล้วเราอยากให้แฮงฮุบเราอะ
<laughs>
<laughs> ข่อยจะตื่นอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอ้ย
เกี่ยวเพิ่นเป็นมีช่างอะเนาะ
ไปแกงมื้อนี้เจ้าว่าแกงมื้อนี้
โดย
อืมเอาจากรสชาติมื้อนี้ <laughs> เออเอาจากรสชาติเนาะมื้อนี้
ก็ น่าจะประมาณ สามรสนี่แหละ
สามรสคือเก่าโอ้ยเนาะบ่แม่นสามรสสามแม่ครัวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> มีรสหยังแน่เนาะ
มีรสเผ็ด
รสเผ็ด
รสหวาน
รสหวาน
รสเค็ม
รสเค็ม มาครบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขึ้นให้ก็ใครดอกช่างเป็นแท้นี่
เมื่อล่างอยู่เฮือน
ไปลบไปลบทิ่มเนาะ
มามามา
เป็นคือเก่า
แตกเงินอะไรกินอะไร
เอาอะไร
<laughs>
ยกเชยดิ
ลบเข็มโอ้ย
ขนมอ่อนได้บัดนี้
ขาอ่อนเลยเนาะ
ขนองอ่อนเลย
กำลังอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
คิดว่ามันขึ้นสองคลิป
คิดว่ามันสิขึ้นจังคลิปคิดว่ามันสิช้อน
เอาก็กินข้าวน้ำบ่แซนก่อนจังมีแฮง
เออเอากินข้าวกินน้ำก่อนว่าอะไรจังมันจังมีแฮง
เลยเลย นั่ง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ตัวว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวชาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อามื้อนี้ก็มาอยู่ที่อ่าหน้าบ้านเฮือนซานของ สาวน้ำพลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามาต่อ อี พี สองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่าทางมื้อเช้านี้ก็ ทางบ่าวทองใสเพิ่นก็ได้อ่า ตำเนาะหรือว่าเปิดน้ำใส่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เราก็มาสิไปถ่ายถามเบิ่งเนาะ ทางเฮือนซานทางของสาวน้ำพลพี่น้องเอ้ยเนาะว่า อ่าคืบหน้าไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกันเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็หัวลมออกพี่น้องเอ้ยเนาะหนาวจ้วยจ้วยพี่น้องเนาะ เอ้าบ่ว่าหลายห้างพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะไปรับชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวพี่น้องเนาะ อ๋อคอนกลัวอยู่เนาะดึกอยู่ดี อ๋อสบายดีเด้อ
อ่ะโดยสบายดี
โดยโดยโดยสบายดี
นี่ว่าจะไปคือพวกผ้าว่าจะดีเลย
ขึ้นกกพร้าวเลย โอ
ขึ้น้มาได้เนาะ
<laughs>
ไว้ได้ขึ้นมาดิ
โดยโดยระวังเด้อบักพร้าวหล่นใส่หัวเด้อ
ลมยังเนาะ
<laughs> ลมซ้ำ อ๋อโธ่
ลมซ้ำ
ลมอยู่ดีพี่น้องไอ้มื้อนี้ก็ได้ โอ้เอ้ยมาคือมื้อนี้คือเงียบแท้เนาะ
เงียบแล้วเพิ่นไปโรงเรียนเบิดแล้วบ่
อ๋อเป็นไปโรงเรียนมาแล้วเนาะ
ไปโรงเรียน แม่น
เป็นอันนั้นบ่เป็นเฮ็ดโรงเรียนบ่
ฮะ แม่นเพิ่นตั้งเสาว่านี่เด้
อ๋อ
สำราบที่เพิ่นแล้วผมสาวไปต้น
โดยโดยโดยถ้าไปต้น
แม่นแม่น เพิ่นไปช่วยเวียกช่วยงานนำพุ่นล่ะ
อ๋อ โดยโดยโดย เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อยู่เฮือนซะทางนี้นะ
ที่ผู้กำลังแกงหน่อไม้อยู่น้องน้ำฝนผู้
อ๋อโดยสบายดีเนาะ อ๋อแกงหน่อไม้บ่
โดย
อ่าไปถามไทยเพิ่นทั้งสารพลกันเด้อเนาะ ป๊อลูกกัวอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้
กำลังต้มอยู่
ต้มอยู่
โดย
เปิดผมดูฮะ ปาโต ไปแกงมื้อนี้เจ้าว่าแกงมื้อนี้
โดย
อืมเอาจากรสชาติมื้อนี้ <laughs> เออเอาจากรสชาติเนาะมื้อนี้
โดย ก็ น่าจะประมาณ สามรสนี่แหละ
สามรสคือเก่าโอ้ยเนาะบ่แม่นสามรสสามแม่ครัวเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> มีรสหยังแน่เนาะ
มีรสเผ็ด
รสเผ็ด
รสหวาน
รสหวาน
รสเค็ม
รสเค็มอืมมาครบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาเอาพอดีแหละกลมกล่อมเนาะ <laughs> โอ้คักแล้วคักแล้ว
โดย
อันนี้ก็ประมาณอ่าสี่เที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
คือว่าได้ต้องแต่งอยู่แต่งกิน อ๋อโตลมก็กลัวๆไอ้พี่น้องเอ้ย อ๋อโต เอ้ยเฮือนซาน เรียบร้อยบ่ได้บ่ผู้
แล้วก็
อ๋อเสมอเปี้ย เดี๋ยวแต่เอาเอาดินทรายบ่เข้ามาทางเทิงบ่
ก็สิเอาน้ำละลาดทางหน้ามัน
อืมแต่ว่าทันได้เฮ็ดเนาะจักหน่อยก่อนเนาะ
โดย โดย
พอดีว่าขึ้นไปเหยียบเบิ่งแล้วกินยังม่วงบ่วาบอยู่
แม่น
อ่าได้ลุบลงแฮงเลยเนาะ <laughs> เออเตอลองไปไปพุ่นก็มีอัน ข้างเงี้ยนะหมก
หามักแตง
ข้างหมักแตง
โดย
ค่ะที่สาม
โอ้ซักข้างเลย
โดย พอดีว่ามัน
อืม
ไปไปพาไปเบิ่งดูหาเนาะ
ไก่มัน ไก่มันมักเข้าไปตอดมันก็เอาอันนี้ไว้
อืม
ใส่ฟางไว้
ซักข้างเรียบร้อย
โดย
มีหมักแตงหมักแตงอันแตงอันบ่หมักแตงอัน
มักแตงเขียวอันนี้แต่ว่าหมากใหญ่อยู่
หมักยาวๆขาวๆบ่
แต่มันบ่แม่น
หรือว่าหมัก
แตงขาว
ป้อมๆบ่หมักหมักแตงขี้
โดยเขียว
ขี้หนูบ่
โดย
อืม โดยโดยโดยพวกมีหมัก หมักฮุงกับหมักละกออีกคือกันพี่น้องทางนี้ก็ได้เนาะ
โดย
อ๋อแซ่บคือหมักกหมักหมักฮุงบ้านเฮาอยู่บ่เนาะ
ก็
มะละกอ
<laughs> ก็แซ่บนั่นแหละ
<laughs> แซ่บคือกันอยู่เนาะ
โดย
เออซักข้างไว้เลยผู้ใดกายมันสิอันคอดเนาะ
โดย
โอ้มื้อนั้นวานมื้อนี้แตกเลย อ่าทางผักบุ้งลงให้มื้อนั้นก็ได้
โดย
เฮ้ยไก่บ่ได้มาคอดบ่ได้มาเคลียร์บ่
ก็มาอยู่แต่ว่าไล่เพิ่น เมื่อกี้นี่ก็ไล่ไปแล้ว
อืม โดยโดยโดยอันน้ำอันหัวนี่เพิ่นนิ่งบ่ได้
หนึ่งในสองมื้อสามมื้อนี่แหละ
สามมื้อนี้แล้ว
โดย
โอ้ คักแล้วคักแล้ว เบิดเบิดเท่านี้บ่อันนั่นน่ะ
ก็ยังอยู่รอให้ทองใสเพิ่นมาแต่โรงเรียนแล้วก็ส่งให้เพิ่นมาหมุนใส่
อ๋อโดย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  คักแล้วคักแล้วเนาะโอ้ไปเบิ่งทางอันผักงามด้วยเนาะ อ๋อโต ปลูกพอได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย
อืมพี่น้องโอ้ เออนี่ผักบุ้งเนาะ
แม่น
โอ้ยจังไดก็ได้พัดเด้อเนาะ
โดย
อ๋อตัวเฮ้ยมีคือเห็นมีอัน อ่ากกมักม่วงบ่เป็นทั้งอันผู้ใดอัน
แม่น ทางบ่าวบุญเพิ่น
อ๋อเป็นของทางบ่บุญ
โดย
อ๋อเพิ่นซื้อมาเนาะ
โดย
ซื้อมาให้ปลูกพี่น้องเอ้ยพอได้อันกินหมาก อ่ามันเป็นหมากกินหมากมันพี่น้องเนาะถ้ามันหลายก็ขายแน่เนาะ
โดย
<laughs> เอออ่ายินดีนำพี่น้องเนาะ อ๋อบ่เข้าเอ่อเฮาหนาวสิบ่ถึกแดดคืออุ่นๆเนาะ
โดย
อืม บ่เข้าห่มบ่หนาว ครั้งแรกครั้งแรกพี่น้องเนาะพอดีทางพ่อสร้างเพิ่นไปเฮ็ดอ่า
ทางโรงเรียน
ทางโรงเรียนเนาะ
โดย
อืมว่าแล้วคือสิเงียบมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
เงียบเหงาๆเหงาแน่มื้อนี้เนาะ แต่เก่าสิคะนึกคะนองอยู่พี่น้องเอ้ยหลายผู้หลายคนเนาะ
โดย
อ่าตัว โดยโดยโดย เอาพี่น้องเอ้ยอ่าเฮาไป อ่ารับพักเบรกซะก่อนพี่น้องเนาะให้ทางอันสาวเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะ
โดย
เดี๋ยวพาสิไหม้หม้อก่อนเด้อนั่นคนกลุ่มอยู่เนาะ
โดย
อ่ะพักเบรกซะก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย สบายดี
เอาพี่น้องเนาะ พอดีว่ามาหาทางประตูเพิ่นก่อนเนาะ สบายดีเด้อทางประตูโดยโดย สบายดีบักละ <laughs> โอ้ยเนาะเฮ้ยคืออยู่ผู้เดียวประตูมื้อนี้
อยู่คนเดียว
อยู่กับหลานสองคนเนาะ
โดย
อ๋อตัว
กับร้านนี่แหละ ไปใช้ก็บ่ได้ไป
เฮ้ยคือบ่ได้ไป
บ่ได้ไปเลยขาลานนี่
หาหลาน
อยากไปเฮ็ดน้ำโมก็ไปบ่ได้
อ๋อคือเห็นทางอันเพิ่นเฮ็ดโรงเรียนบ่
โดย
อ๋อ โดยโดยโดยเนาะ ฮ่าเด้อ
ไปผู้หนึ่งอยู่ผู้หนึ่ง
อ๋อเพิ่นให้อะไปเฮือนละคนบ่
โดย
อ๋อต้องไปคือว่าแหละมันเป็นอัน
ไปขึ้นละคน
ศูนย์ศูนย์รวมเนาะเป็นโรงเรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต้องอ่าร่วมมือเนาะ หรือว่าช่วยกันคนละไม้ละมือ
โดย
อืมแม่นๆพี่น้องเนาะ ได้กินข้าวกินน้ำเนาะพ่อตุ
ไปหมด ฮะ
ข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ได้หยังกินมื้อนี้
กินปิ้งไก่
โอ้ ให้หมดอันข้าวนี่เพิ่นกินแล้วบ่
กินแล้ว
โดยโดยโดย โอ้ เออเนาะมานี่คืออุ่นแน่เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องให้อุ่นได้ บ่ได้หนาวได้พี่น้องเนาะ อืมพอดีนอนอยู่กับหลาน
โดย
ลูกหลานเนาะ <laughs> อ่าเด้อ
ยังว่า
วานนี้วานนี้บ่ได้ไปพุ่นบ่ประตูบ่ได้ไปเฮ็ด
บ่บ่ได้ไปอยู่แบบนี้นั่นแหละ
อื
วันนี้บ่ได้ไป
ม เฮ็ดได้เนาะอันอัน
ไปย่อ ย่อเพียงบ่ได้ไปน้ำหมู่
เป็นเป็นพ่อลูกอ่อนว่าซั่นกันเนาะ <laughs> เอ้ยเนาะ ที่แหละพ่อลูกอ่อนก็ที่แหละพ่อตู้เอ้ย
มันใหญ่อย่าบายดอก
ผู้ผู้เฒ่าเลี้ยงลูกพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิแหละเป็นพ่อลูกอ่อน
อย่ามัน
<laughs>
อดเอานี่แหละ
โดยโดยเอ้าเด็กใหญ่เลยก็สำบายละเนาะครับเนาะ ฮะ โอ้ยมามื้อนี้บ่ให้เด้อมื้อนี้แต่เก่าเพิ่นสิให้พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็ได้ เออเดี๋ยวว่าเพิ่นกินข้าวอิ่มแล้วจักเนาะ
โดย
<laughs> ตามถึกมือเด้อหำเด้อ นั่งถึกมือจะเจ็บเด้อ เออ เว้าเก่งแล้วบ่ประตูนี่ บ่เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าคักแล้วบ่เว้าชัดแล้วบ่
ยังบ่ได้ชัดปานใดนะ
เออปีจักปีจักเดือนแล้วนี่
ปีห้าเดือน
ปีห้าเดือน
โดย
อืมโดยโดยโดย
ฮอดสองปีสามปีใครนะนะ
อืมแม่นเนาะ คือว่าแล้วเด็กน้อยก็กำลังเรียนอ่าเรียนเว้าช่วงนี้พี่น้องเอ้ยกำลัง อ่าเรียนรู้ โอ้
ตัวนี้มันดื้อนะ
โดยโดย
อย่าเฮ็ดเพลงอะไรยากนะ
ก็ ก็บ่ถือว่าดื้อดอกเพราะว่าเด็กน้อยก็ เรียนรู้ไปทีละนิดทีละหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตามอันอายุ เออนะครับเนาะ อืม <laughs> เออไปโรงเรียนเบิดมื้อนี้แต่เก่ามาเห็นสร้างเฮ็ดต่ำๆอยู่
ช่างก็ไปพุ่นแล้ว
อ๋อทางพ่อสร้างเพิ่นก็ไปพุ่นคือกัน
ไปพุ่นคือกันว่านี่ก็ไปพุ่นมา
อ๋อหากมื้ออันมื้อใดพ่อตู้เพิ่นสิมาเฮ็ดทางอ่าเรือนนี่บัดนี้
แล้วตอนแรงเข้ามา ว่านี่ก็ตอนแรงเข้ามา
หากตอนหากตอนแลงนี่เพิ่นสิเข้ามาอยู่บ่
โดย
อ๋อก็คือสมมุติว่าเพิ่นไปเฮ็ดอ่าช่วงเช้าเนาะ
โดย
อ่าช่วงประมาณแลงๆจักหน่อยเพิ่นก็เข้ามา
เข้ามาเฮ็ดอันนี้อีก
เฮ็ดอีกหน่อยหนึ่ง
โดย
โอ้โดยโดยโดย อ่าพอดีว่าเพิ่นรับอ่าสามงานเลย
โดย
โอ
<laughs>
้ ก็ยินดีทำทางพ่อสร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอดีว่าทางพ่อสร้างเพิ่นรับ
นี่งานใหญ่นะ
อ่า แต่ว่าโรงเรียนนี่เป็นงานใหญ่เนาะ
โดย
มันเป็นของศูนย์รวมจักจักเสาพอ
เก้าห้า
ยี่สิบห้าเสา
โดย
อ๋อโต ยี่สิบห้าเสา บัดนี้เพิ่นเฮ็ดจักห้องห้องเรียนน่ะ
จัก เที่ยวหาเช้านี่
ยี่สิบห้าเสา มีปหยังแหน่อยู่หั้นเพิ่นเฮ็ด อยู่โรงเรียนบ้านเรานี่เพิ่นเฮ็ดอ่า
ปหนึ่ง ปหนึ่งปสองปสาม
เพิ่นฮอดเฮ็ดฮอดปห้าอยู่บ่
โดย ก็ว่าฮอด
แต่ว่าในในครูนี่เพิ่นมีจักจักคน
สอง
ในครูมีสองคน
โดย
โอ้ เพิ่นสิบ่เบิ่งผู้หนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่งสองสามคนห้องสามห้องพู้นบ่เนาะ
<laughs> นี่เรียนนี่ชาวคนในครู
โอ้บ่เฮ็ดบักละมันสิอันนี้
มีแต่ในครูมาแต่บ้านอื่นมาเลย
อ๋อแต่บ้านแต่ว่าบ้านดงบางยางนี่มีสอง บ่
บ้านแต่บ้านคอยคกมันมา ในบ้านนี่บ่มี บ่มีในครู
อ๋อในครูนี่มาแต่บ้านอื่น
มาแต่บ้านอื่นพุ่น โดย
เพิ่นมาอ่าประจำการอยู่นี่
โดย
อ๋อโดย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 
ในบ้านเองบ่มี
อื
มีแต่บ้านอื่น
ม โดยโดยโดย
มาชอนนี่
โดย อ่ะเนาะทางบ้านอื่น กะเพิ่นกะสิอ่าเป็นครู แต่ว่าเพิ่นมาเป็นครูอยู่นี่จักปีแล้วตุ
หลายปีแล้วอยู่นี่
อ๋อหลายปีแล้วบ่
โดย
ฮอดฮอดบ่อันอ่าสิบปี
ฮอตแล้ว
ฮอดเนาะ
โดย
โอ้
ฮอตแล้วสิบปี
เผลอๆสิบกว่าพุ่นเด้เนาะ
โดยมองนั้นแหละสิบกว่าพุ่นแหละ
โดยโดยโดย เป็นนายครูน้องเนาะ อ่าหรือว่าอาจารย์ทางบ้านเราเอิ้นอาจารย์เนาะ
อาจารย์
โดยโดย
เอออาจารย์
อืม
แล้วก็มีครูว่า
แต่ว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นอ่า คุณครูว่าซั่นคุณครูหรือว่า อ่า ครูเนาะ
ว่าว่าอาจารย์ชอนนะอาจารย์
โดยโดย อืมแต่ว่าอยู่นี่ประมาณอ่าฮอดปห้าปหกเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่าโรงเรียนนี่ยังบ่ได้ไปอ่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าโรงเรียนอ่า เพิ่นสิเฮ็ดจักห้องเนาะแต่เราประมาณคร่าวๆพี่น้องเอ้ย
ว่าจำจำหินเก่ามันแหละว่ะ
อืม
จำตัวเก่า
หากโตโตเก่านี่เพิ่นยังตั้งไว้คือเก่าเนาะบ่ได้ม้างนะว่าเนาะ
ยังว่า
ก็น่าสิบ่ได้ม้างนะก็น่าสิได้อันเฮ็ดยับข้างมาพี่บ่
ยิงตามยิงตามเขาแล้วกันนะเขาอยู่มางกับมาง
อื ม
เขาว่าเม่นก็เม่น <laughs> นี่ก็ยังบ่ฮู้
แต่ว่าทั้งอยู่บ้านของบ่าวสาลีเพิ่นก็บ่ได้ม้างเด้ เพิ่นก็ปะไว้คือเก่า เพียงแต่ว่าเราเฮ็ดเพิ่ม
โดย
แต่กี้ทางบ้านบ่าวสาลีก็อ่าเป็นคือกัน โรงเรียนก็ร้างพี่น้องเนาะ
ตัวเก่าอิงตาม
เก่าๆคือกันแต่อ่า
อิงตามคนเฒ่าในในบ้าน
แต่แต่แต่ตอนนี้เพิ่นนั้นได้สร้างใหม่แล้วพี่น้องเนาะ ก็ยินดีนำ
หมู่ว่ามั่งก็มั่งหมู่ว่าว่าเม่นก็เม่น
อื
อันนี้ก็ยังบ่ฮู้อยู่น่ะ
ม โดยโดย แต่ว่าเพิ่นเอาไปคนละเรือนละคนบ่
โดย
อื
เฮือนละคนบ่ให้ขาดเฮือนละคน
ม โดยโดยเรือนละคนเนาะ
โดย
โอ้ร่วมมืออ่า
ทางร่วมเขาว่า
มันเป็นศูนย์รวมเนาะ
โดย
คือว่าในโรงเรียนนี่ก็มันก็เป็นส่ำกับวัดพู้นแหละเนาะ
โดย
มันเป็นศูนย์รวมคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าลูกหลานมาก็เข้าร่วมโรงเรียนเนาะ
โดย
เพื่อมีความรู้อ่าติดตัวพี่น้องก็ไปไสมาไสก็สำบายเนาะ พออ่านได้เขียนออกพี่น้องเอ้ย อ๋อ
แต่เก่าแต่ยังบ่ได้พุ่นแล้วบ้านโคกพุ่นแล้วลง
อื
ลงอยู่บ้านโคกแล้วยกบ้านโคกแล้วบ้านนาพุ่นแล้วต่อไปเลย
ม อืมโดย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 
อันนี้มีแล้วก้อยโคกก็มี มาหนึ่งมาช่องเลยเด้
อ๋อ แต่ว่าอยู่นี่นะ ทางพ่อเป็นคนอยู่ในบ้านนี่อ่า เคยเข้าไปอยู่บ่ว่ามีจักปอใด
อันนี้เห็น
โดย
ปหนึ่งไปช่องนี่ปชาไปชี้
อืมฮอดแต่ปสี่
โดย
ทราบพอเข้าไปอันใด
โดย
อ๋อโดยโดยโดย มีฮอดปสี่
ยังมาฮอดปห้า
อ๋อ แต่ว่าเราเรียนจบจากนี้แล้วเราสิไปเรียนไสต่อบัด
บ้านโคก
ขึ้นไปพุ่นอีก
โดยเฮ็ดบ้านโคก
เป็นเป็นเป็นหมอบัดนี้เนาะ
โดย เป็นมาอยู่บนมัน
อ๋อโดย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 
มาหนึ่งมาช่างไปแล้วบัดนี้ขึ้นไปขึ้นไป
โดยโดย อืม คักแล้วคักแล้วพี่น้องเนาะเอาก็ยินดี
ว่าจบไปมันจบบ้านนครโคกนี่หิน
ทาง อ่าทางอ่าโรงเรียนพี่น้องเนาะ
แต่เขาโอ้ พุ่นแล้วไปบ้านนาพุ่นแล้ว
โดยโดยโดย อืม
ขี่ปั่นรถถีบไปเลย
ขี่รถถีบไป
โดยแต่เก่าเขาได้
ก็เก่าเนาะ
โดยแต่ยังไม่ได้ตั้งโรงเรียนในบ้านนี่
โอ้ยสมมุติ อ่ายุคสมัยนี้คือว่าแล้วก็ผู้ใดมีรถมีรางเนาะพ่อเนาะ
โดย
อ่าก็ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีรถมีรางก็ไปสะดวกสบายแหน่ คือว่าแล้วครับไผบ่มีรถก็ย่างไปบางเทื่อ
ย่างไป
เนาะ
โดย
อ่าบางเทื่อมันก็สวยๆแหน่เนาะพอย่างเนาะ <laughs> บ่ไหวคือผู้มีรถมีรางหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เออเด้อ
ในบ้านเราค่อยโคกนั้นเลือดนี่รถ อย่างเลือดทองนี่รถไป
อืม โดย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  อืมโอ้ เออ
<laughs>
เว้าหยังหำ เว้าหยังบ่ล่ะจะเว้าหยังกินนี่
บ่จักนะ
บ่คือบ่เข้าใจ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเนาะ
อยู่ว่าบ่จักพอเดียวมัน
แม่นก็กำลังเรียนปากเรียนเว้าเด้ ก็สิได้ สิได้อ่านลูกทางอ่าบาสดีกับพี่น้องเอ้ยกำลังเรียนเว้า เว้ากำลังสิจะชัดคือกันเนาะ แต่ว่าทางตอนนี้เพิ่นก็ได้อ่า ไปอยู่เซกองแล้วพี่น้องเอ้ยไปกลับมาหา ตู้เพิ่นเนาะ อืม เอาๆจั่งใดก็ขอบคุณขอบใจทางผู้ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ให้อ่า
โดยสบายดี
โดยโดยสบายดีเด้อทางผู้ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าผมไปเบิ่งทางพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยก็กลัวๆอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกินข้าวกินน้ำจังได
มันน่ะไก่เห็นด้วย
อ๋อไก่ประตูบ่นี่น่ะ
บ่นะ
อ๋อตัว
เฮ้ยยังบ่มีไก่ดอก
โดยโดย
ยังบ่ได้เลี้ยงไก่จักโตนะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปถ่ายถามทางพุ่นเพิ่นน่ะโอ้ลึกลองอยู่พี่น้องเอ้ย อ้าวเป็นหยังเด้บ่ไรเนาะเป็นได้ค้างโออยู่นี่เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เป็นยังอะล่ะ
ยังอีนี่
โอ้บ่ไรเป็นหยังคือค้างโอ
คือลบคลิปเทม
เอ้าบาดนี้
ลงได้แปดกับพันแล้วบัดลบทิป
อ้าวแล้วมันหลายโพดบ่
ได้หลายจักบ่ ฮะได้หลายเพิ่นจักบ่อะไร
มันขึ้นมาช่องอันเลย
ให้เพิ่นบ่ได้เอาแก้วข่อยบ่นี่
เป็นยังอะนะ
ใจได้ค่อยบัดนี้
โอ้ยเนาะ ไอ้ไม่ท่าเอ้ยเนาะ
โอ้โดย
อย่าลืม เป็นยังอะนะ
อ๋อ
เครื่องในล้วนๆ
บักโตมันมาให้ให้ผู้อื่นกิน
เครื่องในล้วน
แม่น
บัดเจ้าของกินเครื่องในมันบ่
เอา
เจ้าของอีกเครื่องใน
แซ่บได้เนี่ยนี่
อ๋อกินข้าวเช้าบ่ว่าแซ่นนะ
เออพี่น้องเอ้ยเอาเช้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะกินข้าวกินน้ำเนาะ
ขอย่านแนวนึง
ทางบ่ไรเอ้า
ยังอยู่ว่าเตียววะน่ะ
ขอย่านแนวนึงเดี๋ยวนี้ว่าแทน
ฮะ
ขอย่านแนวนึง
ประหัดมัดประหัดบ่ มันเงี้ย อ่า
เออ
อ้ายช่างเป็นแท้เว้ย
มา ยันลมบ่มามาจะบุญมา
เดินแซ่บไปกินเลย ข้าว
โอ้
จานยังบ่ทันได้ล้าง
อืมพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ คลิปนี้ขึ้นให้กับใครหรอกช่างเป็นแท้
เมื่อล้างอยู่เฮือน
เลย
นี่
ไปลบไปลบทิ่มเนาะ
มามามา
เป็นคือเก่า
แตกเงินอะไรกินอีกเลย
มาบ่ได้
<laughs>
ลบเชยดิ
ลบเข็มโอ้ย
ขนมอ่อนได้ได้บัดนี้
ขาอ่อนเลยเนาะ
ขนองอ่อนเลย
กำลังอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
คิดว่ามันขึ้นสองคลิป
คิดว่ามันสิขึ้นจังคลิปคิดว่ามันสิช้อน
เอาจะกินข้าวน้ำบ่แซนก่อนจังมีแฮง
เออเอากินข้าวกินน้ำก่อนว่าอะไรจังมันจังมีแฮง
เลยเลย ล้างมือกัน
เอามือก่อน
โดยโดย <laughs>
มามาสบุญมา
โดยโดยเอ้าเบิ่งทางสาวน้ำพลพี่น้องเอ้ยผู้
โดย
ตามปอกๆอยู่เนาะสามรสชาติเพิ่นว่ามื้อนี้
แกงในแกงเอาไว้เย็น
<laughs>
กินขาด
เออ ตัวนี้ตัวนี้ก็ใส่น้ำกันบ่นี่ เอา
ช่างเป็นดีเนาะ
ใส่น้ำกันได้บ่
สมองคน
บ่
ปล่อยกันหนาที่มาถาม
โดยฉันเจ็บ
โดยโดย
ได้แล้วแม่ใกล้หน่อย
เฮ้ยเนาะ
หักโตตัวเทิงน่ะมันบ่ได้ขึ้นเป็น
อืม ตามปกๆตามขะเบือ
บ่ได้ขึ้นเป็นตัวเอส
โดย
เอ
ไปกดโตที่มันบ่เป็นเอสฮะน้องทีม
อ โคกโคกกับโคกเล็กบ่ตั้งตั้งอยู่
โดย
บ่มีแตกเนาะ
บ่มีแต่
<laughs> โอ้ มีแต่ไม้แล้วสิแตกก่อน
โดย
<laughs> เออโคกเล็กเนาะมันบ่แม่นคางบ่ เป็นเหล็กบ่ว่า
โดย
โอ้ โดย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  เอาแล้วเอาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้
เออมาเริ่มมาสวัสดี
โดยโดยโดยเอาแซ่บๆแซ่บๆลงมือก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เชิญ
ทางเวลากินข้าวเดี๋ยวกินน้ำก่อนใจเย็นๆก่อนเนาะ
แซ่บแล้ววะ
แล้วอยากให้แล้วจนบ่นั่งเทิงมานั่งอยู่ลุ่ม
อืม เดี๋ยวให้เนาะ
นี่จะเคยกำปั้นแล้วกิน
ยอม เนาะคือว่าซั่นว่าซั่น
เกือบได้บ่เสียเกือบเกือบ
เนาะ
บ่ดอกเอ้ย
ไงล่าง
ข้อยก็ย้านคือกันเด้อซะ
แล้วยกเตียงข่อยก็บ่แชนนั่งยังยกได้อะผู้เดียวแล้วอยากให้แฮงฮุบเราอะ
<laughs>
ข่อยจะตื่นอยู่นี่
เกี่ยวเลยนะ
โอ้ย
เกี่ยวเพิ่นเป็นมีช่างอะเนาะ
คือว่า คือว่ากินปลาชุบมือชุบมือเนี่ย
เนาะบอกคนจำบ่ค่อยดีวะ
เป็นน้ำกินปลาลายไว้แล้วจ้ะ
แม่เนี่ยเลยเนี่ย
อืม
<laughs> มันดีโพดบ่มันเตลิดเนาะ
เอามาใช่ เจียว
เมื่อคืนนี่ก็เบิดสองสามโต
ปั่นเจียว
อืม
เจ้าเนาะ
โดยโดยโดยเจียวพริก
เอา
เจ้า
โอ้ย
บ่แซนว่าเพิ่นบ่เจียวให้เรา
จะวางพริกดีมั้ยบ่แซน
อ้าวก็เจ้า
โอ้ก็เจียวพริกเจเป็นนี่ได้
เห็นไหนขโมยเอิ้นหาอยู่ฮะ
แม่นอยู่เนาะ
อืมกินบ่แล้ว
เนาะ
เห็นบ่
แล้ว
คือบ่มีเจียวคือบ่มีเจียวเนาะ
เออขโมยเจ้าว่ะขนาดที่ใคร
<laughs>
ขโมยเจ้าอยู่
เพิ่นลืมเอาให้
ขักแล้วขักแล้วบัดนี้ เอ้า
เอ้าอะไร
โอ้ <laughs>
เป็นจะก็เอาขึ้นขึ้นนั่งในใจเย็น
มาเดี๋ยวก็มาแล้ว
ขึ้นมานั่งอยู่เทิงนะ
ใจได้เลยเนี่ย
มาแล้วมาอยู่ที่บ้านบ่
โอ้
มา
คอยถนัดแน่นี่ฮะนะ
ขึ้นนั่ง
มาบ่
โอ
โอ้นั่นนั่นนั่น
้เราถนัดแบบนี้เนาะ
อ่า
ว่ากี้ว่าอุกใจขาน้องอ่อนนะพี่น้องเอ้ย
ขนองอ่อนลูกบุญนะ
<laughs>
นี่โยระดับเลย สามสิบเหรียญ
โอ้ยเนาะ
เอาซะเนาะ
โอ้ดีแล้วติ๊กเบิดเลย
สามสิบเดือนเนาะ อ๋อตัวข่อยละได้มื้อละเดือนหนึงข่อย
ติ๊กเบิดเลยเนาะ
เนาะไอ้
เออ
เดี๋ยวเบ้าเอานี่แล้วเนาะมันเสียไปแล้ว
ว่าอยากได้ดิ
เดี๋ยวอีกไงดิ
เออ
เบ้าอยากได้อีกแล้ว
ได้กับอะไรแล้วนี่
อยากได้ก็บ่ได้แล้วบัดนี้
<laughs>
ที่แท้ก็มันสิฮอดหยังเบ้าเอานี่นะ
เออ
ได้มาได้ดิ
อยากให้มันได้แหละ
หากะไล่อยู่แล้วเนาะว่าว่ามันเตะหมื่นปานใดเลย
เนาะหมื่นน่ะเนาะอยู่หลังบ้านก็หมื่นปลายแล้ว
อืม
ไอ้เวลาดอกได้ประมาณสองสามเดือนสี่ห้าเดือนนี่แหละเนาะจะฮอดจำเป็นว่าเนาะ
เราเราอยากให้เด้
โดยโดย
เออให้แล้วว่าเพิ่มแล้วชื่อแล้ว
อยากให้เพิ่มเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ง่ายนะ
เพิ่มเอาชื่อนี่นะเนาะ แล้วก็เอ๊ะบ่เคยได้
เสียใจนะเนาะ
เนาะกินดึงกลางชุดเดือนเนาะมันมันซ้ำเดือนหนึงพวก
เออ
เนาะจะบุญ
แม่น
โอ้ย
ไม่คลิปหนึ่งสามสิบ
คำว่าเบิดเดือนมันสิบ่ได้เป็น
เออ
สองสามแสนเดือนพุ่นจังเนาะ
อืม เออเนาะ
เดี๋ยว
ได้ได้สิ
โดย
เจ้าใหญ่นะอยากได้
<laughs>
เสียใจนะ
เหลือใจเนาะ
เดือดใจเจ้าของ
ขึ้นมาเห็นอย่างเนาะ
มันนี่ลมแห้งอะดิ
โดย
ต้องไปนะ
เอาเอาเอา
โอ
ลมแห้งนะข่อย
้ อา
ปิด
อาจจะได้จองคลิปมานี่
ปิดตา
จังใดก็
ลมเนาะ
ขึ้นอยู่เฮ้ยเดี๋ยวนี้
สู้ๆเนาะ
ใช้บังด้วย
พันปลายพันปลาย
เตะโคบบ่ อื
เพราะบ่ต้องห่วงหรอกคลิปเจ้าอะไร
ม สอนเด้เนาะสอนทางว่าไล่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยวผู้ติดตามเราก็หมื่นปลายเลย
บ่สดีคือบ่ไล่แบบนี้แน่เนาะเตะโคบแบบนี้
โอ้ โหเรามาให้เบิ่งรถเราบริยานข่อยเอาจุกดิ
เอาแล้วนะ
เอาเนาะ
ไม่เสียใจแล้วลงลงคลิปบุได้ขึ้นเดี๋ยวสิบเจ็ดนาทีขึ้นพันปลาย
<laughs> โดยโดยโดย
หาใช้ได้
จะได้คลิปแต่บ้านนี่ได้นี่อย่าไปเบิ่งมันดำคืออยู่
อืม วิยามัน ข่อยคลิปละพันก็ยังมี
<laughs>
โดยโดย
ข่อยไปสั่งกุฏิแล้วหลังหนึ่งยังบ่ฮอดสองพัน ละพัน
โอ้ลมแท้นี่เนาะ
มาทิพเขาทิพเขากี่พูดกี่พูด
แต่ว่าคลิปละพันก็ได้จักมือละคลิป
โอ้ปิวปิว
เอาไปแล้ว เอา
เอาเลย
เอาถีบเลยเด้อปิวเลย
เอาละ
ยาวจังได้เหรอ
ยังอ่ะ
บาย
ผ่าปิดก่อน
ไอ้บอสลีคือบอกกินน้ำหมู
อะไรวะ
โดยโดย
เราอ้วนนะนะ
จะข่อยได้ข่อยกินอิ่มเลย
โดยโดย
เราเราก็อ้วนมาไว้
เอาพี่น้องพักเบรกสักก่อนเนาะกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะ
แน่ บ่เป็นว่า
ว่าว่าอ้วนบ่ได้แล้วเนาะข้อยก็หิวข้าวอยู่เนาะ
ว่าจะกินว่าจะกินเบิด
เอาพี่น้องเนาะครับที่นี่ก็สิได้ลาลงก่อนเด้อพี่น้องเนาะ อ่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้ทุกคนเนาะ อ่าคำว่าคำจาใดว่าบ่ม่วนนอนหูเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อพี่น้องเนาะเอาสำหรับที่นี่ก็ อ่าเถอะลมแฮงดีเนาะ สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวซาลี แหน่เด้อพี่น้องเนาะอ่า ที่ว่า คลิปเนาะ ที่ว่า อ่าจนก็ คือว่าเลยพี่น้องเนาะ อากาศก็หนาวๆเนาะ คลิปก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใดเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะ ส่องหากะผ่านเนาะในช่วงนี้กำลังเก็บลงเก็บเหรียญพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่หลายดอกพี่น้องก็ได้สิบปลายเหรียญพี่น้องเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อเนาะ อาสิสู้ดันๆไปให้มันฮอดร้อยพี่น้องเนาะเพื่อ อ่า สิได้อัน ดำเนินการพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านพี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวชาลีพี่น้องเนาะได้บ่กดข้ามโฆษณาเนาะ อ่าให้เป็นจังไดก็ อ่ารับชมนำกันเด้อเนาะครับพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ยาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ลำลาไปก่อนเนาะติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเนาะอืมลมอื้อญี่ปุ่นเนาะ <laughs> ก็คำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย